กลับเข้าสู่ช่วง Teen Style สไตล์มันๆของคนวัยทีน เพื่อนๆ คะการได้ท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆเนี่ยนับเป็นความใฝ่ฝันของทุกๆคนเลยใช่ไหมล่ะคะ และเมืองไทยของเราเนี่ยก็นับเป็นเมืองที่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายหลากหลายรูปแบบด้วย วันนี้ค่ะโบลิ่งก็เลยชวนเพื่อนๆเยาวชน ที เค ของเราไปท่องเที่ยวในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้ได้ไกด์ดีๆอย่างพี่มาโนชพุตันไปกับเราด้วย ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามพวกเขาไปกันเลยดีกว่าค่ะ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตามไปกันเลยค่ะ
ทีนสไตล์
เอ้ยน็อต นี่เรามาถึงไหนกันแล้วเนี่ยทำไม อยุธยามันมืดเร็วจัง
ถอดแว่นสิครับพี่พี
นั่นน่ะสิ
เรามาอยู่บ้านใครครับพี่พี
ก็เรามาที่นี่ทั้งทีใช่ไหมเราต้องมีมัคคุเทศก์เจ๋งๆเป็นคนท้องถิ่น
อ๋อ
วันนี้พี่พาเราสองคนเนี่ยไปพบกับคุณมาโนชพุตานพี่ซันของเราเนี่ยเป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่องอยุธยามากเลยพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
งั้นไปกัน
ไปกันหรือยังไป
มาเลย
ทางไหนอะทางนี้เหรอ
ทางนี้แหละ สวัสดีครับพี่ซันคร
สัวัสดีค่ะ
บ นี่แหละครับมัคคุเทศก์ของเราในวันนี้พี่มาโนชพุตาน
อยุธยา เมืองเก่าของเราแต่ก่อน
คืออยากให้พี่ซันลองเล่าถึงวิถีชีวิตตอนที่พี่ซันอาศัยอยู่ที่นี่ตอนเด็กๆอะไรเงี้ยครับ
ใจ ยังอาวรณ์
ผมเกิดที่นี่แล้วก็เรียนหนังสือตั้งแต่
อยุธยา
ป หนึ่ง ถึงป สี่ เนี่ยชื่อโรงเรียนกิตติคุณศึกษาก็เดินไปอยู่ฝั่งตรงข้ามเองอยู่ในวัดตึก
สมเป็นเมืองทอง
ใช้พื้นที่วัดตึกเป็นห้องเรียนนะ ปัจจุบันนี้กลายเป็นตำหนักพระเจ้าเสือเป็นที่ท่องเที่ยวไปแล้ว
ของพี่น้องเผ่าพงใน
อยู่กับวัดอยู่กับวังนะแต่เป็นวังโบราณอย่างเวลาน้ำหลากฤดูน้ำหลากนะ
อยุธยา
ครับ
คือหลังหลังฝนเนี่ยน้ำมันจะท่วมแถวนี้หมดเลย
ถูกข้าศึกรุกราน
น้ำมันจะออกมาจากกลางทุ่งเนี่ยทุ่งนาข้าวมันจะกรองน้ำจนใสเลย
หรือราวชานมาจากใน
ใสแล้วแบบดำเห็นเลยแล้วเราก็ว่ายน้ำกันอยู่แถวเนี้ยจะไปโรงเรียนก็พายเรือจากนี่ไปไปออกเจ้าพระยาไปเรียน
อยุธยา
อืม
โรงเรียนที่สุเหร่า
ฟังดูมันยิ่งใหญ่
เอาละค่ะนี่ก็คือผลงานชิ้นหนึ่งของพี่ซันนั่นเองนะคะอยู่อยุธยาอยากให้พี่ซันช่วยเล่าแรงบันดาลใจนิดนึงว่าทำไมต้องอยู่อยุธยาแล้วก็มีแรงบันดาลใจอะไรในการทำอัลบั้มชิ้นนี้
คุณเคยได้ยินไหม อยุธยา
ครับ
ขึ้นมาค่ะ
เพราะผมเห็นว่าเรื่องเรื่องของอยุธยาที่ผ่านมาในอดีตนั้น
ยังไม่สิ้นคน ดี
มันมันอยู่สบายมันน่าอยู่ในขณะที่ชีวิตปัจจุบันมันอยู่ลำบากผมก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนทำไมมันอยู่สบายสมัยนี้ถ้าอยากจะอยู่สบายแบบนั้นต้องหันไปมองวิถีชีวิตแบบเก่าที่เห็นและเคยเป็น
อืมคือมองย้อนกลับไปเมื่อก่อนว่าเขาอยู่กันยังไง
อยู่ ใช่ครับ
ก็เลยกลายเป็นอยู่
อยู่อยุธยา
อยุธยา
ครับ
ของเรานี่
ครับ
น้ำใสและมีเรือพาย คันไถชายลากด้วยควาย คนกับควาย อยู่ด้วยกันสบาย โดดน้ำต้องเจอปลาตอด ตอดสะดือ
อ๋อ
เอาไม่เชื่อโดดน้ำลงไปนะถ้าตอดโดดลงไปตอนนี้เจอแต่ขยะ
อ๋อแต่เมื่อก่อน
แต่ถ้าสมัยก่อนโดดลงไปเจอปลาแน่นอน
อืม
แม่เพราะจริงๆปรบมือหน่อย
มีมีให้คิดเจอปลาตอด
ตัดสะดือ
ตอดสะดือ คิดกันใหญ่เลย
เราก็มาถึงที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
สโลแกนที่นี่ที่ศึกษามาแล้วแน่นเปรี้ยแน่นเปรี้ยเที่ยวกรุงเก่าเข้าวัดวังนั่งสามล้อต่อตุ๊กตุ๊ก
ครับมันแพงมากเลยใช่ไหมต้องต่อ
หมายถึง
ไม่ใช่ค่ะน็อตแหมเราจะ
นั่งตุ๊กตุ๊กแล้วก็เที่ยวกัน
นั่งตุกๆ
อ๋อ
นะครับน็อต
กัน
ครับงั้น
ไปครับเดี๋ยวเราจะขึ้นตุ๊กตุ๊กแล้วก็เที่ยวรอบอยุธยากัน
ไป
ครับผม
นี่แหละค่ะวัดใหญ่ชัยมงคลน็อตพี่พีเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปชัยมงคลด้วยค่ะ
โอ้โห
อืม
อย่างนี้เราควรจะเข้าไปกราบนมัสการไหว้พระข้างในอุโบสถก่อนเพื่อเป็นสิริมงคลจะได้เรียนจบกันทุกคน
อืม ใช่ พี่พียังไม่จบอีกเหรอคะ
เชิญนะครับเชิญเชิญเชิญครับเชิญครับ
โอ้โหท่าน
Morning falls like rain into the city life. There goes another night.
เนี่ยพอได้เข้ามาอยู่ในวัดใหญ่ชัยมงคลแห่งนี้ค่ะเลยมีคำถามอยากจะถามพี่ซันหน่อยว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างเวลาที่เราเข้ามาอยู่ในสถานที่ที่สงบเนาะแล้วก็มีโบราณสถานเยอะแยะมากมายเลย
อย่างเราเป็นคนเราตัวเล็กๆแล้วเข้ามาในที่ที่มัน ใหญ่โตอย่างเงี้ยอย่างน้อยสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นคือมันทำให้
ใหญ่โตอ่ะ
ร่วมแรง
มองเห็นความเชื่อมโยงในอดีตที่คนในสังคมเขาร่วมแรงร่วมใจกันจนเกิด จนเกิดสิ่งที่เราเห็นอยู่ขนาดเนี้ยแล้วก็รู้สึกว่า อยากให้สังคมเนี่ยมีความร่วมร่วมแรงร่วมใจกันแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาผมเข้ามาทุกครั้งเนี่ยผมจะอดไม่ได้และจะรู้สึก ทึ่งถึงความยิ่งใหญ่ในอดีตนะครับ
ตอนนี้ครับเราก็มาเที่ยววัดเก่ากันแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะไปเที่ยววังเก่ากันที่
โอ้โหครับผม
วังจันทร์เกษมครับ
Don't just sit there and stare at me. Don't just sit there and watch me bleed. I'm
พระราชวังจันเกษมค่ะแล้วน็อตกับพี่พีรู้หรือเปล่าว่าที่นี่นะคะเคยถูกเรียกว่าเป็นวังหน้า
อ่า
อ๋
ซึ่งเป็นที่ประทับของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชของเรานั่นเองค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สำคัญมากเหมือนกันของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อ อ๋อ ครับ
แล้วสมัยหนึ่งที่สำคัญเป็นเหตุการณ์สำคัญท่านหนึ่งคือราชวงศ์อังกฤษนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
กษัตริย์อังกฤษนะควีนอลิซาเบธที่สอง
ที่สอง
อืมสอง
มาพร้อมกับลูกสาวคือฟ้าหญิงแอน และเสด็จมาเที่ยวอยุธยา
ครับ
ครับพวกผมเป็นนักเรียนเด็กๆอยู่ก็มาต้อนรับมาโบกธงไทยเนี่ย
เฮ
เอ
รถของ รถของขบวนของราชวงศ์อังกฤษจอดตรงนี้หมดเลย
โอ้โห
จอดเรียงเป็นแถวเลยในหลวงเราก็มาพระราชินีเราก็มาด้วย
ครับ
โอ้ถนนสายนี้ศักดิ์สิทธิ์
พาพากษัตริย์อังกฤษเที่ยว
เป็นความทรงจำที่น่าประทับใจ
ความประทับใจ
ตรงเนี้ยหน้าวัง
มากเลย
เนาะ
จันทร์เกษมเลย
ครับผม
ครับ
และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่กลุ่มสารปลาตะเพียนใบลานนะครับ
เมื่อกี้จ้าเห็นน้องๆกำลังสนุกกับการสานปลาตะเพียนเลยแปลว่าน้องๆได้อะไรจากการสานปลาตะเพียนบ้างคะคุณยาย
มันจะเป็นศิลปะประเภทหนึ่งที่เข้ากับการเรียนด้วยแต่ละโรงเรียนเอาเข้านะฮะ
ค่ะ อืม
แต่ละโรงเรียนเอาเข้า
คือเข้าไปเป็นหลักสูตรในโรงเรียนเลย
ค่ะพวกในวิทยาลัยครูเนี่ยจะมาให้ฉันสอนนะฉันสอนเป็นคอร์สก็มีนะฮะเพราะว่าเขาเอาเข้ากับการเรียนและแต่เด็กจะเลือกวิชานี้หรือจะไปเลือกทำหัวโขนหรือจะไปเลือกทำเขียนภาพพระบทและแต่
อืม อืม
คือคือคนสอนประเภทนี้จะมีกันหลายๆประเภท เป็นสื่อการสอนให้เด็กรู้ว่าทำอะไรก็ต้องทำเป็นหมู่เป็นหมวดแล้วทำมีความภาคเพียร ต้องภาคเพียร
อืม
แบบลงท้ายของปลาตะเพียนอันนี้แหละ
อ
ต้องมีความภาคเพียรถึงจะทำอะไรสำเร็จ
ื ม
Trouble travels fast when you're specially designed for crash testing or wearing wool sunglasses in the afternoon. Come on and tell us what you're trying to prove.
และนี่ครับวันนี้ที่เราทั้ง สามและสี่คนได้มาเที่ยวจังหวัด
Cause it's a battle when you dabble in war.
อยุธยา
You slow it up, unleash it, then you piece
ได้ทั้งความ รู้ ความสนุกสนานและ
อิ่มอร่อยค่ะกับโรตีสายไหมโอ้โหเยอะมากๆ
อิ่มด้วยครับ
และที่ขาดไม่ได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณมัคคุเทศก์กิตติมศักดิ์ของเราครับพี่มาโนชพุตานขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
และต่อไปนะครับเราไปตอบคำถามกับนักเขียนในดวงใจในช่วง Book at Heart ครับ
Book at Heart ค่ะ
Book at Heart วันนี้ คุณสุมาลี อ่านหนังสือเรื่องเมื่อลูกติดเกม ของนายแพทย์ปราการถมยางกูล เลยมีคำถามสงสัยอยากจะถามว่า
อยากถามคุณหมอว่า ถ้าหลีกเลี่ยงให้ลูกเล่นเกมไม่ได้ ควรจะทำอย่างไรคะ
คุณหมอปราการก็ได้ตอบคำถามผ่านทางอีเมลของรายการมาว่า เป็นเรื่องยากที่จะห้ามไม่ให้ลูกๆในสมัยนี้เล่นเกม เพราะลูกๆไม่ได้อยู่ในสายตาของเราตลอดเวลา ซึ่งเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะให้ลูกเล่นเกม แต่ถ้าเราเป็นคนเลือกเกมให้ลูกเล่น เลือกเกมที่ให้ความรู้ เกมที่สามารถเล่นได้ทั้งครอบครัว และเราก็ได้ร่วมเล่นเกมกับลูกๆ ถือเป็นการใช้เวลาในครอบครัวที่เหมาะสมอีกด้วย